เชียร์เนี่ยเชื่อว่า หลายคนอาจจะมีความเห็นต่างทางด้านการเมืองเห็นต่างทางด้านเศรษฐกิจเห็นต่างแต่พอมาเชียร์กีฬาเนี่ยมัน รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แต่ อย่าลืมว่าเสียงเชียร์จากผู้เล่นคนที่ 12 ซึ่งแป้งพูดเสมอว่าเป็นเสียงและก็เป็นพลังที่จะอยู่คู่กับฟุตบอลไทยตลอดไปเนี่ย เสียงเชียร์จากเมืองไทยเนี่ยมันดังก้องไปถึงสิงคโปร์ พูดกันจริงๆอ่ะทุกคนในแถบอาเซียนเนี่ยแล้วก็แถบเอเชียก็อยากไปบอลโลก ใครไม่อยากไปก็ไม่จริงเพราะใช่ไหมคะเลือกตั้ง สมาคมฟุตบอลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมาชิกนะก็ต้องให้สมาชิกทุกคนไว้วางใจแล้วก็ happy แล้วก็พอใจถ้ามีโอกาสนั้นก็ มันยังไม่ได้เป็นไงต้องให้ได้เป็นก่อน
หลังจากกอบกู้ศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยกลับคืนมาได้อย่างยิ่งใหญ่สำหรับทัพนักเตะช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพที่ประเทศสิงคโปร์เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวไทยทุกคนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ ‘มาดามแป้ง นางนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ร่วมเดินทางมาแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ 45 ปีของมติชนพร้อมกับเปิดใจให้สัมภาษณ์พิเศษถึงความสำเร็จของทัพช้างศึกและความฝันครั้งใหญ่ต่อไปซึ่งถือว่าเป็นความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนที่วาดฝันว่าจะได้เห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก
มีความสุขนะคะ ถามว่าทำไมถึงดีใจมากกับถ้วย AFF Suzuki ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นแป้งคิดว่าเป็นถ้วยที่มีความสำคัญของคนไทยถ้วยหนึ่งแล้วก็เป็นถ้วยที่เราได้แชมป์มาแล้ว5สมัยแล้วก็มาปีนี้เราได้แชมป์เป็นสมัยที่6แล้วก็แป้งเพิ่งเข้ารับตำแหน่งในเมื่อวันที่23สิงหาคม2564นะฮะก็ งานแรกเองก็คือเป็น U23 ก็ได้ไปต่อที่อุซเบย์ นะคะพองานเนี้ยมันเป็นงานที่ หลายคนก็ออกมาว่ารับเผือกร้อนเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดการขอตัวนักกีฬาการเลือกโค้ชทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนที่ เลือกโค้ชเนี่ยอย่างพูดถึงชุดใหญ่แล้วกันเลือกมาโน่เนี่ยก็มีหลายเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยนะฮะแต่อย่างที่แป้งบอกไปนะว่าตอนนั้นเราเป็นการทำสัญญาระยะสั้นกับมาโน่ประกอบกับ แป้งก็ไม่ได้ทำมันไม่ได้มีมาโน่คนเดียวก็ยังมีหนึ่งฤทัยสัตย์ทองเวียนโค้ชคู่ใจแล้วก็ยังมีเจเด็ดมีลาภก็ทำงานด้วยกัน3คนนี้เรียน pro license รุ่นเดียวกัน แล้วก็โชคดีที่ได้รับความเมตตาจากคนรักฟุตบอลคือประธานสโมสรหลายๆสโมสรที่ปล่อยตัวมาเนื่องจากเป็นช่วงลีกหยุดพอดีนะคะก็ มาถึงตอนการตั้งกัปตันเป็นเจชนาธิปก็เจก็เหมือนกันก็แป้งก็คิดว่าควรที่จะเป็นเจแล้วก็ตั้งเจเนี่ยโดยที่เจตอนนั้นยังซ้อมอยู่ที่สนามที่ต้องวันนี้ต้องพูดว่าทีมเดิมแล้วก็เจก็ตกใจบอกว่า พี่แป้งจะดีเหรอเนี่ยผมยังอายุน้อยกว่าแล้วว่าดีแล้วเจเพราะมันจะเป็น1เจมาเล่นทีมชาติครั้งแรกเนี่ยปี2012ในถ้วยซูซูกิครับ2เจคว้าแชมป์ซูซูกิอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ซูซูกิครับ2สมัยด้วยกันก่อนสมัยนี้
ครับ
3แป้งคิดว่าเจจะเป็น ข้อต่อที่ดีระหว่างนักเตะทีมชาติที่ติดมาหลายปีแล้วกับนักเตะทีมชาติรุ่นใหม่ เนื่องด้วยอายุประมาณ 28ใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
ก็มันก็ตอบโจทย์แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราพูดกันตอนที่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ออสสมยศนะคะที่ให้โอกาสนี้กับแป้ง นะแล้วก็ขอบคุณอีกเช่นกันที่ ตอนการพูดคุยกันแล้วพี่ออสให้โอกาสว่าเรื่องการเลือกโค้ชเนี่ยให้แป้งเป็นผู้จัดให้แป้งเป็นผู้เลือกแล้ว ก็ถือว่าพี่ออสก็ให้อำนาจเต็มในการบริหาร
ครับ
นะ กดดันถ้าถามว่ากดดันนี่กดดันตอนอยู่23มากกว่าเพราะว่าลีกมันไม่ปิด
อ่าครับ
แต่ชุดใหญ่เนี่ยแป้งก็ได้คุยกับเด็กที่โรงแรม Miracle Grand ที่เก็บตัวก่อนว่า จะเห็นเลยว่าวิกฤตฟุตบอลวันนี้จะแก้ได้หนึ่งคุณต้องได้ชัยชนะก่อนและมันการเป็นการช่วงเล่นข้ามปีคือปีใหม่และอย่าลืมว่าคู่แข่งหลักสำคัญจริงๆมันก็คู่แข่งทุกคนนะทุกคนก็มีพัฒนาการแต่ว่าแป้งคิดว่า อาจจะเป็น pain point ของ ฟุตบอลไทยในช่วงหลังก็คือว่าเราแพ้เวียดนาม
อ่าครับ
แล้วก็ด้วย ranking ฟีฟ่าที่เขาสูงกว่าเขาอยู่ที่ลำดับที่ 99 ใช่ไหมช่วงนั้นเราก็ลำดับที่100เท่าไหร่
110กว่านะครับ
วันนี้เด้งขึ้นมาเป็น110 115หรือ113แล้วนะเด้งมา2 point ใช่ไหมฮะก็
ครับผม
มันก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่า คือทุกคนพูดหมดเลยนะอุ้ม มุ้ยทุกคนต่างบอกว่านิวทุกคนบอกว่าชนะพี่เชื่อผมบอกเชื่อได้ไงเนี่ยเชื่อผมว่าชนะ นะคะก็
อืมครับ
เราก็ไม่ได้ชนะเวียดนามมาตั้งแต่ปี 20118 ใช่ไหมก็ชนะแล้วไง
หนึ่งครับประมาณนั้น
เพราะถ้าพูดกันจริงๆอ่ะทุกคนในแถบอาเซียนเนี่ยแล้วก็แถบเอเชียก็อยากไปบอลโลก ใครไม่อยากไปก็ไม่จริงเพราะใช่ไหมคะก็คือสู่การพัฒนาฟุตบอลไทยให้ไปสู่บอลโลกมันก็ยากมากเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปแล้วฮะก็ต้องรอรอบหน้าที่โควต้าเปิด8โควต้าฮะ8โควต้าไปคลี่ดูประเทศเลยในแถบเอเชียเนี่ยก็หินกันหมด ก็ คิดว่ามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้อะมันต้องเกิดจาก ความสามัคคีของแล้วก็ความเมตตาของผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลทุกคนทุกสโมสรทุกสโมสรก็รู้ยสโมสรประมาณ top 5 ก็มีนักเตะคุณภาพอยู่นั้นเยอะขณะเดียวกันก็มีสโมสรน้องใหม่หลายคนที่เขาก็มีตัวช้างเผือกอยู่ ก็แตกต่างกันนะคะเพราะว่าฟุตบอลหญิงมันไม่มีลีกต่อเนื่องใช่ไหมฮะแล้วก็ นักฟุตบอลหญิงเขา อยู่กับแป้งมานานมากนะคะอยู่กันมาเหมือนเป็นแม่ลูกเลยนะคะวันนี้เขาก็เดินทางไปแข่งชิงที่จะตีตั๋วไปบอลโลกเมื่อวานเขาก็ส่งตัวแทนคือตาเนี่ยมาอวยพรปีใหม่ก็ยังบอกว่าขอให้โชคดีก็มีสิทธิ์ได้ไปบอลโลกอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะแต่พอมาฟุตบอลชายเนี่ยก็ฟุตบอลชายก็ ต้องยอมรับว่าฟุตบอลชายหลายคนเป็นซุปเปอร์สตาร์
ครับ
แต่ก็ได้เห็นน้ำใจของน้องๆทุกคนใน 30 ชีวิตเหลือ 29 เพราะว่าโจนาธานปวดท้องเจ็บกลับไปเห็นน้ำใจในแคมป์ว่าจริงๆเขาสนิทกันเขารักกันแล้วก็พี่สอนน้องมันจะเห็นช็อตที่อุ้มเนี่ย มีแมตช์หนึ่งที่โดนแบนแมตช์รอบชิงกับอินโดนีเซีย
ครับผมนัดแรก
อุ้มเนี่ยยืนอยู่ข้างสนามจนพี่เบแซวว่าอุ้ม นี่ถ้ามาโน่โดนใบเหลืองเธอก็พร้อมแล้วนะ มันเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แป้งคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นกีฬามหาชนแล้วก็เป็นสำหรับแป้งแป้งมองว่าแป้งทำฟุตบอลเนี่ยด้วยความศรัทธาความรักแล้วก็ความบ้าคลั่งความหลงไหล ก็ อยากจะแน่นอนในตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องหวังผล ให้ได้รับชัยชนะ
ครับ
ชนะหรือเปล่าไม่ได้ลงไปเล่นเอง นะอยู่ที่ โค้ชอยู่ที่นักเตะอยู่ที่ความกรุณาของผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็สำคัญที่สุดแป้งว่าแป้งพูดเลยว่าพูดกับนักเตะในแคมป์เลยว่าโอเคปีนี้จะเป็นปีแรกที่เรา จะ ต้องอยู่ในส่งท้ายปีเก่าในชั้น 10 ของเรา
ครับ
แต่ อย่าลืมว่าเสียงเชียร์จากผู้เล่นคนที่ 12 ซึ่งแป้งพูดเสมอว่าเป็นเสียงและก็เป็นพลังที่จะอยู่คู่กับฟุตบอลไทยตลอดไปเนี่ย เสียงเชียร์จากเมืองไทยเนี่ยมันดังก้องไปถึงสิงคโปร์ การที่จะกู้วิกฤต ของแฟนบอลให้รู้สึกกลับมาอินไปกับ
ฟุตบอลไทย
ฟุตบอลไทยเนี่ยแล้วก็ฟุตบอลไทยเนี่ยแป้งเชื่อว่ามัน ไม่ได้มันเป็นกีฬามันตอนเชียร์เนี่ยเชื่อว่า หลายคนอาจจะมีความเห็นต่างทางด้านการเมืองเห็นต่างทางด้านเศรษฐกิจเห็นต่างแต่พอมาเชียร์กีฬาเนี่ย มัน รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย คือธุรกิจประกันภัยเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะแล้วก็สำหรับพี่แล้วมันเป็นธุรกิจที่ช่วยเยียวยาเวลาเกิดภัย
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่จะต้อง เจอกับคนเยอะเจอกับความรู้สึกของคน แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีตัวแทนอยู่มากมายของเมืองไทยประกันภัย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะซาวเช็คในความรู้สึกของแล้วก็สิ่งที่ธุรกิจประกันภัยแตกต่างจากธุรกิจอื่นก็คือว่า คนจะรู้คุณค่าหรือปัญหามันจะเกิดต่อเมื่อเกิดการเคลมขึ้น
อ่าครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนแรกแป้งก็ไม่ได้อินกับธุรกิจนี้นะแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่ช่วยเยียวยาเวลาเกิดภัยอย่างแท้จริง
อืม
ดังนั้นก็พอมันได้เจอคนเยอะมันก็ต้องมีบริการบริหารการที่ว่าเวลาคนประสบปัญหาเวลาเกิดเคลมไม่ว่าจะเป็นเคลมรถยนต์เคลมบ้านไฟไหม้เคลมโควิดโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เป็นได้เอาศาสตร์ของ การเรียนรู้ถึงความรู้สึกของคนหรือว่าความการเห็นอกเห็นใจคนเนี่ยซึ่งแปลว่าศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เหมือนกับศาสตร์ของการทำฟุตบอลทีมชาติก็คือมีการเห็นอกเห็นใจกันมีความเข้าใจ ในว่าคนไหนมีจุดตรงไหนอะไรยังไงนะคะซึ่งสิ่งเนี่ยก็เลยเป็นการน่าจะว่าก็เลยเป็นการรวมใจได้โดยเฉพาะการที่อยู่ในสภาวะโควิดเนี่ย
ครับผม
ธุรกิจประกันภัยก็หนักแล้วเราก็เห็นคนที่เดือดเนื้อเดือดร้อนจากทั้งโควิดเดือดร้อนจาก อะไรอีกมากมายเวลาที่เขาเกิดเหตุแล้วไม่มีใครมารองรับเขามันก็เหมือนกันกับนักกีฬาฟุตบอลหลายคนเนี่ยในตอนที่อยู่ในแคมป์เนี่ยอย่างตองเนี่ยพ่อเขาป่วยหนักด้วยมะเร็ง
ครับ
ก็ตัดสินใจว่าให้ตองกลับตองก็มีน้ำใจนักกีฬามากแทนที่อยู่ต่อก็กลับมามันก็บังเอิญเลยพอดีที่บอยฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยเอ็นไขว้หน้าขาด มันเป็นการเสียสละ
ครับ
ของหลายๆคน
อืม
พี่ก็ชอบแอบร้องเพลงถึงแม้พี่จะเสียงไม่ดีฝากติดตามชมแล้ว
<laughs>
เสียงเพราะนะคะ
กันนะคะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างอ่ะพี่ก็ชอบแต่งตัวแต่แฟชั่นขอบสนามพี่ไม่เคยเป็นรองใคร
อ่ะแล้ว
พี่ทำอะไรไม่สำเร็จก็เยอะนะคะสำเร็จแล้วก็ต้องเป็นคนที่ต้องนับหนึ่งทุกอย่างเลย พี่คิดว่าก็ happy มากกับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่อายุ 55มีนานี้จะ
ครับผม
56 นะคะ
อืม
ก็เป็นจุดที่ มีความสุขแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำฟุตบอลตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงแล้วก็มาทำท่าเรือท่าเรือก็ยังทำอยู่แล้วก็มาเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้คนไทยมีความสุขแล้วก็ความสุขจะเกิดขึ้นเนี่ยบอลต้องชนะแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้ชนะตลอดแต่แน่นอนแอสสักคนรักฟุตบอลก็อยากชนะ
ครับผม
ต้องหนึ่งเทอมต้องให้ต้องรอให้เทอมของทางท่านนายกจบก่อนท่านนายกก็เต็มที่แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเลือกตั้ง สมาคมฟุตบอลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมาชิกนะก็ต้องให้สมาชิกทุกคนไว้วางใจแล้วก็ happy แล้วก็พอใจถ้ามีโอกาสนั้นก็มันยังไม่ได้เป็นไงต้องให้ได้เป็นก่อน ก็ขอบคุณมากนะคะก็เชื่อว่า แชมป์ซูซูกิคัพก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ ที่ทำให้ ท่านแฟนบอลชาวไทยนะคะที่เราเรียกกันผู้เล่นคนที่2เนี่ย happy ไม่มากก็น้อยแต่พี่ก็ว่ามากนะคะแล้วก็ ฝากฟุตบอล ไทยทั้งฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงทั้งฟุตซอลทั้งทุกอย่างเลยฝากไว้ในหัวใจของแฟนบอลชาวไทยได้ อย่าลืมว่า มันมีเกมมันมีแพ้ชนะนะคะแต่ว่ากำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ในโอกาสปีใหม่นะคะก็ให้แฟนบอลคนไทยนะคะก็ stay safe stay strong โควิดก็คงเยอะแหละวันนี้ติด 7,000 กว่าคนนะคะแต่ก็หลายท่านก็คงฉีดวัคซีนแล้วก็ อยากจะฝากแฟนบอลนะคะดูแลคนในครอบครัวนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ เชื่อว่าเราจะต้องก้าวข้ามอันนี้ไปให้ได้แล้วก็ ก้าวข้ามด้วยการที่มีสติแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกับโควิดนี้ไปให้ได้นะคะ